แมท ภีรนีย์ อันฟอลโลว์ไอจีสงกรานต์ ทำเอาคนจับตาเกิดอะไรขึ้น งอนกันหรือเปล่า หรือว่าจะแค่มือลั่นเลยอันฟอลโล่ เป็นคู่ที่หวานกันตลอดสำหรับแมท ภีรนีย์และสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักๆออกมาให้เห็นเสมอๆ แต่ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตจับตามองอย่างหนัก หลังสังเกตว่าสาวแมทอันฟอลโล่อินสตาแกรมของฝ่ายชายไปแล้ว อีกทั้งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นโมเมนต์หวานๆมุ้งมิ้งด้วยกันเท่าไหร่นัก งานนี้หลายคนเลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น งอนกันหรือไม่ หรืออาจจะแค่มือลั่น แอปมีปัญหา ซึ่งก็คงต้องรอติดตามฟังคำตอบจากเจ้าตัวอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เมื่อไปส่องในไอจีของสงกรานต์ ล่าสุดก็พบว่ายังฟอลโล่แมท ภีรนีย์อยู่เหมือนเดิม งานนี้หลายๆคนก็เดากันไปต่างๆนานา แต่เรื่องราวจริงๆจะเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งด่วนสรุป รอฟังจากสาวแมทและหนุ่มสงกรานต์เองดีกว่า